สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่หมวกแล้วใส่รัดหมวกไม่ถึงคางนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เพลงคือดังจัดเลย เพลง เพลงมันดูไม่น่ากลัวนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Night Drive นะครับ แปลตรงตัวคือขับรถกลางคืนนะครับ อันนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้คือแพร่กับแม่สอด อุ้มผาง อุตรดิตถ์ แพร่ คืออันนี้ผมไม่รู้เลยเลยนะ ว่าผมต้องกดอันไหน อันนี้คืออะไรอะแพร่เหรอ แม่สอดอะลองแม่สอด เฮีย อุ้มผาง collectible คืออะไร อ๋อ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเล่นกัน คือผมไม่เคยเล่นนะ แล้วผมผมพูดตรงๆว่าผมผมกลัวผี อันนี้พูดจริงกลัวผีมาก กลัวมากๆด้วย อันนี้อะไรอะ left mouse intellect แล้วก็ recenter อ่าฮะ ดับเบิลยู เอส ดี คือ move เฮีย ที่ผมเอาไมค์มาใกล้นี่ผม ไม่กล้าพูดดังนะครับ คือมันก็ กลัวไปรบกวนคนอื่นเขาด้วย มันไม่ใช่ช่วงเวลาเดียวกับที่ผมอัดไลฟ์นะครับ อันนี้อ่านไม่ออกครับ ก็ไปอ่านไปดูคลิปคนอื่นก็ได้จะรู้มาแล้วแหละ เออ แล้วผมกดอุ้มผางมานี่จะเป็นอะไรมันเนี่ย คือมันต้องเล่นยังไงนะ เฮีย ไอสัตว์กูไม่เคยเล่นด้วย ถูกไหมถูกไหม อันนี้คือ นี่คือถูกใช่ไหม โอเค อันนี้คือเสียงไมค์ปกตินะครับ โอเค เพิ่มเพิ่มมันดังนิดนึง เพิ่มมันดังนิดนึง โอเค ดูจากสีกล้องตอนนี้คือมันมันมืดนะครับ ก็น่าจะรู้ว่ามันเย็นๆแล้วล่ะ แต่ว่า มันไม่ใช่เวลากลางคืนนะครับ กลางคืนกูไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ย น่ากลัว มันเป็นเกมของไทยนะ อันนี้ เป็นเกมไทย โหวันนี้แม่งไม่มีนิวตันแล้วกูไม่ชินเลยว่ะ เหมือนเกมนี้ผมรู้มาคร่าวๆนะครับ คือถ้าเราไม่เจออะไร เราก็ไปอีกทางหนึ่ง แต่ถ้าเราเจออะไรที่ผิดปกติ เราก็ต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องไปดูตรงจุดจบ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนใช่ไหม โอเค เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนแล้วกูต้องขับ จนถึงกี่โมงเนี่ย โอเค ผมกลัวนะตอนเนี้ย ผมกลัวจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยถ้ากูช็อกตายคารถใครคาคาโต๊ะขึ้นมาให้กูทำไงวะเนี่ย ผมขอโทษด้วยถ้าผมถ้าผมปิดคลิปเร็ววันนี้คือ กูกลัวจริงๆไอ้เหี้ย อ่า เดี๋ยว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 เหมือนมีอะไรให้อ่าน คือเหมือนได้ยินมาว่าเกมนี้เขาใช้ เอ ไอ ทำด้วยใช่ไหม อันนี้อะไร ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดซาบแมน โอ้ เป็นเกมที่กวนใช้ได้นะครับ ทุเรียน อ่า แค่นี้เลย อ่า เราต้องเราเราต้องจำป้ายด้วยนะ เหมือนเราต้องจำป้ายด้วย มวยไทยเจ็ดสีไม่ใช่ครับมวยไทยเอ่อโอเคเหมือนเป็นเบอร์โทรด้วยแล้วก็ระวังช้างป่ามีช้างด้วย นะครับไม่มีอะไรผิดปกติเนาะคืนแรกไม่ใช่คืนแรกดิรอบแรกเนี่ยน่าจะคืนเดียวกันเลยแหละถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆโอเคครับ โหทางอุ้มผางไม่น่ากลัวว่ะ อุ้มผางของจริงเป็นงี้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่เคยไปเคยได้ยินอยู่นะอุ้มผาง ง่วงจอดพักกูไม่จอดกูไม่จอด ซีบลาชาย ถ้าเราเจออะไรผิดปกติให้เลี้ยวซ้าย ปกติให้เลี้ยวให้ตรงไปโอเค โอ้ ก็เป็นเกมที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ แค่นี้เลยชิวๆโต เป็นไงเรา What's up man อะ อี คิว ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ กดไลค์ <laughs> กดไลค์ รู้ว่ามึงกดติดตามอยู่แล้วแหละแต่กดไลค์ อี คิว ก็เป็นเพื่อนผมนะครับนะมันอยากให้เล่นเกมผีไงกูเลยซื้อเกมนี้มาให้เนี่ยคือแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้เล่นอุ้มผางกันแล้วเหมือนเขาเล่นเล่นของของอุตรดิตถ์ของแพร่เมื่อกี้หรือเปล่าน่าจะใช่ไออันเมื่อกี้น่าจะอัปเดตใหม่ครับ แต่อันนี้เป็นอันเก่าละอันอันเก่านี้น่าจะมานานแล้วครับ มีกระจกมองหลังที่สมจริงอยู่นะเกมนี้นี่สมจริงอยู่นะ ภาพนี้ก็สู้ลาบได้เลยอะผมบอกเลย เป็นเกมไทยที่แบบว่า คนไทยทำมาได้ดีเหมือนกันครับคลิปนี้ไม่รู้จะอยู่ได้นานหรือเปล่าคือกูกลัวไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย คือผมลองกดเดินหน้าค้างมันก็เลี้ยวยากเหมือนกันนะเอาตรงเกมเนี้ย คือต้องขับรถชิดซ้ายไว้ใช่ไหม ทำไมมันเป็นไฟสีเขียวอะ ตอนแรกมันเป็นสีเขียวไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ What's up แหมทุเรียนโอเค วางช้างป่ามันเดิมทุกอย่าง มันจะยากอะไรตรงไหน เห็นเขาโอ้โหผ่านยากผ่านเย็นให้เล่นเป็นชั่วโมง เนี่ยคืนที่สองก็ไม่เห็นมีอะไรครับโอเค เรามาผ่านตรงนี้กัน ว่าไงจ๊ะศาลา ศาลาพักใจ ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ เออ ใช่ไหมเกมนี้ไม่เห็นจะยากเลยคุณผู้ชม คือถ้าเรา เราไปผิดทางอะตรงเนี้ยเนี่ยไม่ไม่ตรงไปก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยคือถ้าเราไปผิดทางมันจะรีใหม่เป็นเที่ยงคืน นะครับรู้แค่นี้แหละแล้วตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วครับบ้านผมเริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแล้ว sound effect มันมาพอดีอ๋อเราสามารถ skip ได้ครับให้เป็นตีหนึ่งได้อ๋อก็คือเราต้องดูดีๆว่ามีอะไรผิดปกติไหมซึ่งกูจำไม่ได้แล้วไง เดี๋ยววะ อย่า no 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 อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาตอนนี้ขอแบบ basic basic ก่อนขออย่าเพิ่งแบบเปี่ยงป่างปู้ปู้อะไรเออ เออ ไม่รู้ว่าต้องเรียกพี่หรือลุงหรืออะไรนะครับแต่ว่าคุณไปทำอะไรข้างบนนะครับเนี่ย เออโอเคโอเคปล่อยเขาไปแล้วกันเขาอาจจะ เขาเรียกว่าออกกำลังกายตอนกลางคืนเออกลางคืนเนี่ยลมมันเย็นนะเอาตรงเออลมมันเย็นนะครับเย็นแปลกๆด้วยไอ้เหี้ย แล้วก็ มันจะรู้สึกแบบว่า ยืดเส้นยืดสายได้สบายกว่าตอนกลางวันนะครับเพราะตอนกลางวันมันร้อนไงเออตอนกลางวันมันร้อน ถามว่าจะมีภาคสองต่อไหม มีครับแต่ไม่รู้จะเล่นเมื่อไหร่ไอ้เหี้ยกูกลัวแต่อาจจะเร็วๆนี่แหละเพราะว่าผมก็เออไม่อยากจะอัดไลฟ์เยอะนะครับมันมันดูซ้ำซากเออ อุ้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบไม่ไม่มีอะไรครับคือเกือบตกเหว <laughs> เกือบเกือบขับตก <laughs> คือเกมนี้รู้สึกว่าจะขับตกขับอะไรไม่ได้เลยนะครับมันคือตายอย่างเดียว ตายก็ไม่ใช่อะไรคือเริ่มใหม่ ง่วงจอดพักมีไหมไม่มี ไปเลยไปไหนก็ไป อ่าถ้าคือรอบนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายละเพราะเมื่อกี้เราก็เจอคุณพี่เข้ามา เต้นให้ดู มีอะไรหรือเปล่า <laughs> อย่านะอย่า อย่าแบบมาตอนขับรถไปถึง ตีสองแล้วครับผม ตีสองเป็นเวลาที่เราต้องลุกมาเยี่ยวตอนกลางคืน แต่กูยังอยู่ในรถอยู่เลย แล้วเราปิดไฟ อ้อปิดไฟได้ครับ อย่ามากระจกหลังไม่ชอบ ไม่ชอบ พูดคำเดียวไม่เลยไม่ไม่ชอบอะไรที่แบบกำลังข้างหลังอะไม่ไม่เอาข้างหลังอะ มาข้างหน้าดีกว่าแบบพุ่งเข้ามาอย่างกูยังกูยังโอเคกูอยู่ข้างหลังกูอะ อุ้ย เสียงรถชนคือแบบ แปะแปะ ตอนนี้คือขับรถไม่ดูเลนแล้วคือแบบเอาสบายแล้วตอนนี้ ไม่มีใครมานั่งเนาะ กลุ่มผางนี่ไม่ค่อยมีคนเลยครับ นี่วัตซับแมนเหมือนเดิม เราเป็นทุเรียน มวยไทยครับมวยไทยนะมวยไทย ไม่มีอะไรบนดอยเหมือนเมื่อกี้เนาะเออ อย่ามาเลยขอร้องละกูขอร้องกูว่า ขอแบบเล่นสบายๆไม่เหมือนคนอื่นได้ไหมแบบคนอื่นเขากลัวกันมาเยอะแล้วไงเราก็แบบอยากมาแนวแหกแนวแหกแบบ แนวฉีกเลยโอ้โหไม่เจออะไรเลยอย่างเงี้ยโอ้โหอยากจะแบบอยากโม้อะ อยากจะโม้แบบโอ้ไม่เห็นเจออะไรเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ ถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวอันนี้คือ เราไม่เจออะไรเลยใช่ไหม เราไม่เจออะไรเลยเหรอ เออไปไปข้างหน้านี่แหละเออถูกละเราไม่เจออะไรเลยนะครับ ไม่เจออะไรเลย ไม่เจอก็ละ ไอสัตว์ไม่เจอก็ละ อะไรอ่ะเราเจออะไรเมื่อกี้ ผมไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ตากูยิ่งถั่วๆอยู่ มันมีอะไรวะ ช้างกูก็ยังไม่เห็นสักตัวเลยตอนนี้ กลัวคุณผู้ชม ไม่อยากเล่นแล้วว่ามันมืดแล้วว่าดูดี มันมืดแล้วว่า แป๊บเดี๋ยวมา เปิดไฟเปิดไฟ โอเคคุณผู้ชมมาแล้วครับ ไปเปิดไฟมา green screen มันอาจจะอันนี้นิดหน่อยแปลกๆนิดหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วย นะครับ ไหนอะมีอะไรอะ ไม่เห็นจะเจอเลยเลยใช่ไหม เออ โอ้รถกูก็เลี้ยวดีจังเลย โอ้
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้มคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงคืนนี้น่ากลัวร้อน
เงียบเหงา เฮ้ย ช้างเหรอ ช้างครับ โอ้โห แล้วไปไงทีเนี้ย โอ้มีเสียงด้วย เราลอดช่องนี้ไปได้ปะ เนี่ย โอ้เราขับลอดช่องได้คุณผู้ชม อุ้ยดิฟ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 โอ้โหดิฟโอ้โห อะไร เสียงอะไร อุ้ย เฮียนั่นอะนั่นคืออนาคตของเราถ้าเราตรงไป ว้าว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยตาช้างตาแดงไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โหซ้ายเลยไม่ปกติแล้วอันนี้ไม่ปกติแล้วกูเกือบตายไอ้เหี้ย มันเกือบขวิดผมตกเหว คุณผู้ชม แค่ช้างกูก็กลัวแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอะ ไม่อยากเล่นแล้วคุณผู้ชม ผมไม่อยากเล่นแล้วอะ สงสารผมด้วยผมอยากเล่นแล้ว ผมผมผมไม่อยากเห็นจุดจบของเกมนี้ผมแบบอยากปิดเกมไปเลยอะได้ไหม <laughs> มันน่ากลัวเกินนะคุณผู้ชม ทำไงได้ โหลดมาแล้วซื้อมาแล้วก็ต้องเล่นนะ เราไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโรคหัวใจไม่แนะนำนะครับ นี่ขนาดกูไม่เป็นโรคหัวใจกูยังกลัวขนาดนี้เลยนะ ไอ้เหี้ยบ้านกูมืดแล้วมันมืดแล้วว่ะ มันมืดแล้ว คุณผู้ชมมันจะหกโมงแล้วเนี่ยบ้านผมอะ ดูให้ดี ดูให้ดีๆนะคุณผู้ชมว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม ถ้ามันแปลก ไอ้ป้ายนี่ต้องมีอะไรสักอย่างอะดูทรงละ ไม่มีเนาะ เอ๊ะเงียบแปลกๆเว้ย เงียบแปลกๆแบบนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ เงียบแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องมีอะไร ข้างหน้ามีชัวร์ โอ้ย เฮีย เฮีย ซ้าย ซ้ายเลย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ตีสามเวลาของพวกพ้อง ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะคุณผู้ชม รถมึงขับเร็วกว่านี้ได้ไหมขอร้องละแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวดีๆอ่ะ ปรับเลี้ยวให้มันดีๆหน่อยอ่ะ เที่ยกูจะร้องไห้จริงๆนะเนี่ยกูกลัวจริงๆนะ อี คิว พอดีว่าเพื่อนขอเกมผีมาครับก็เลย อ่ะเอาวะ สักเกม อันแน่ เงียบๆไม่น่าไว้ใจ ไปแล้วเหรอเนาะคงไม่อยู่นี่หรอก ชั่วโมงนึงละ โอ้ คลิปนี้ยาวชัวร์กูดูทรงและยาวแน่ๆแล้ว มีแบบใครเต้นอยู่บนเขาไม่มีนะ มีอะไรเปล่า อ่า คุณ อย่างนี้คุณคือแบบคุณใจดีเลยอะ มาตีสี่ มาเจอกูนี่แหละมา ตีสี่อะ มาดิ ตีสี่นี่โอ้โหกำลังหลับเพลินๆ โอ้นาฬิกาดังตีห้าไปโรงเรียนเงี้ยเออ ใครตื่นไปโรงเรียนกี่โมงบ้างครับนะลองคอมเมนต์ ผมผมตื่นหกโมงครับ <laughs> บางทีก็หกโมงครึ่ง เอารถไปเองไงเออเอารถไปโรงเรียนเอง ไม่มีเนาะ แต่แต่ก่อนนี่คือแบบตอนขึ้นรถตู้ไปโรงเรียนนี่คือแบบโอ้โหตื่นเช้าจัดอะคือแบบง่วง <laughs> แทบจะหลับบนรถอะ โอ้โหคุณผู้ชม เฮ้ย ไอ้นี่ผิดปกติป่ะ ไอ้นี่ผิดปกติไหม ไอ้นี่ใช่ไหม มึงหลอกกูไม่ได้อันเนี้ยใช่ กูรู้เลยใช่ ไม่มีรถปกติไม่มีรถ อันเนี้ยใช่เลี้ยวซ้ายครับ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีวันกลับไปเที่ยงคืนผมไปปุ๊บนี่ต้องตีห้าละ เชื่อผมคุณผู้ชม ต้องถูกแล้วแหละ รถมันไม่มีหรอกปกติอะ ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะแต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเลยครับ คุณผู้ชม ผมอยากเจอแบบที่คนอื่นอะโดนแบบโอ้โหมาเป็นตัวเป็นตน มาให้เห็นมาไล่มากัดคออะไรเงี้ยนะกัดคอนี่ไม่น่ามีหรอกกูพูดไปงั้นอะ กูรีบเลย <laughs> กูรีบเลยมึงรีบรีบหกโมงแล้วรีบรีบเจ็ดโมงด้วย มันมีถึงถึงเท่าไหร่ผมไม่รู้นะไม่แน่ใจว่าหกโมงหรือเจ็ดโมง โหนี่กูเล่นมาตีห้านี่กูก็สุดยอดเลยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยอย่ารีบอย่ารีบเกินครับอย่าประมาทนะเออ ขับรถเนี่ยอย่าประมาท รถ รถมันดูโทรมจัดเลยตอนเนี้ย เอาเปิดเพลงเปิดเพลงหน่อย
หนาวเหน็บ
อากาศหนาวเหน็บ
บนถนนเงียบเหงา
เงียบเหงา
แสงไฟสลัวเงา
สลัว
ใจสั่นหวาดกลัว
ทุเรียนมวยไทยเหมือนเดิมนะ
แฝแฝ
<laughs> กูเห็นมึงแล้ว กูเห็นมึงแล้ว อันนี้ กูเห็นมึง no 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 หลอกฉันไม่ได้แล้ว เธอหลอกฉันไม่ได้แล้ว อี คิว อย่าหวังว่าผีจะหลอกกูใน อี พี นี้ไม่มีทางมา no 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 ไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีอันเนี้ยไม่ไม่มีหรอกมันแกล้งทำเป็นไม่มีไง กูเห็นเลยมึงเต้นบนภูเขาเมื่อกี้โอ้โห ไม่เนียนไม่เนียน no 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 ต้องหกโมงแล้วแหละ อืม ต้องหกโมงแล้วแหละ โหเกมนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรก็แค่ทำแบบฉากมืดๆมีหมอก มีอะไรไทยๆ โอ้ อืม นี่มึงยังไม่ไม่จบอีกเหรอเนี่ยคุณนึกว่าหกโมงจะจบ โอเคคืนสุดเอ้ยไม่ใช่คืนสุดท้าย <laughs> ชั่วโมงสุดท้าย มาวัดใจกันไปแล้วว่ากูเจออะไรมา มามึงมาเลย มาเลยว่ากูเจออะไรมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เอาจริงถ้าถ้ามันเริ่มไปไกลอย่างนี้ก็ ผมก็เริ่มวันๆนะ <laughs> เริ่มมาแบบหกโมงเนี่ย คงไม่มีตอนเช้าหรอกมั้งอันหกโมงเนี่ยเด็กตื่นกันแล้วเนี่ย หกโมงนี่เขาไปเรียนกันแล้วโอ้โหรอรถตู้แล้วตอนเนี้ยตอนนี้คือแบบมานั่งรอรถตู้แล้ว นั่งรอรถบัสรถเมล์อะไรไปโรงเรียนแล้วตอนเนี้ย ไม่มีทางหรอกที่จะมาแบบเห็นผมกรี๊ด อะโดไม่มา ไม่แน่จริงนี่หว่า ไม่รู้ว่ามันหลอกกูวะ <laughs> มันหลอกกูแน่ๆเลย มึงต้องมีอะไรศาลาข้างหน้าแน่ๆศาลาข้างหน้ากูเจอมึงแน่ๆเลย
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ
เฮ้ย
ขับรถคนเดียวบน
อุตส่าห์เปิดเพลงปลอบใจ ไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวนะ หกโมง หกโมง ไม่มาเหรอ มีข้างบนไหม มีไหมมีไหมมีไหมมีแบบมีแบบเต้นยอกเต้นแยกข้างบนอะเหมือนตอนที่แบบเต้นไอ้ข้างหลังนู้นอะ อ่ะ กูมั่นใจมึงนะ อย่าให้กูผิดหวัง เจ้โอ้ก็ไม่ได้ยากอะไร อ่ะโถเอ้ย เปิดเพลงเลยเนี่ย อุ๊ยเพลงเปลี่ยนนะ เพลงเปลี่ยนนะ เพลงเปลี่ยนนะ เกมก็ทำมาดีนะ โอ้โห อะไรมันจะแบบ ชิลขนาดเนี้ย โอ้โห นึกว่าจะน่ากลัว นี่คือชนะแล้วปะนี่คือชนะแล้วไหม เออ ง่ายดีเว้ย กูมาเล่นแล้วนะ กูมาเล่นตามสัญญามึงแล้วนะวายกูไม่โดนผีหลอกวายไอคิววายผิดหวัง ผิดหวังแล้ว โอ้ผิดหวังโอ้ยโปรดแม่งไม่โดนผีหลอกว่ะ โอ้ผิดหวังแล้วเนี่ย ผิดหวังแล้ว เนี่ยน่าน่าหงุดหงิดแล้วเนี่ย ตอนนี้ โอ้โห ไม่มีเนี่ย ผีตอนเช้า ผีบ้าอะไรมาตอนเช้า โอ้โห ได้ยินมาว่าเพลงมัน มันทำจาก เอ ไอ ด้วยใช่ปะเออ ทำดีทำดีครับ ผมว่า เออ เกม เกมนี้ทำดีเหมือนกันนะ ไม่รู้คนไทยสร้าง น่าจะคนไทยสร้างแหละ เออ เกมไทย เออ ทำดีเหมือนกันครับ ยอมรับจากใจเลย อันนี้ไม่ได้แซวไม่ได้อะไร Finally the sun came up casting golden ray across the landscape อ่านไม่ออกหรอก ผมแปลไม่ออกหรอกครับนะผมก็อ่านไปงั้นแหละเออ ครับ ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใส่รัดใส่หมวกและสายรัดปกไม่ดึงคาง ที่เสียเวลามาดูคลิปนี้กับ Night Drive นะครับ จบแล้วเนี่ย โอ้ จบแล้ว จบแล้ว โอ้โห โอ้โห อันนี้คือเจอนิดเดียวเองนะ อันนี้คือเจอนิดเดียวเองนะ แล้วผมจะไม่มาเล่นด้วย ผมจะไม่มาหาให้ครบ เหมือนคนอื่น ไม่มีวัน แล้วมากลับมา ผมจะผมจะกลับมากับ แล้วผมจะกลับมาใน แพร่ เขาพลึง มันอ่านว่าพลึงใช่ไหม เขาพลึงครับ น่าจะเขาพลึงแหละ หรือเขาพลึงวะ เออ น่าจะเขาพลึงครับ ก็ บ๊ายบายจ้า